ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมปิยวุฒิประสิทธิเวชนะครับกำนันตำบลหาดเล็กครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของวิสาหกิจชุมชน พืชสมุนไพรหาดเล็กนะครับ วิสาหกิจพืชสมุนไพร ตำบลหาดเล็กครับ ตั้งอยู่หมู่ที่สองครับ ตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับอยู่บริเวณตรงข้ามท่าเทียบเรือสอกิตะวันนะครับถ้าเกิดเราวิ่งมาจากถนนเส้นสุขุมวิทนะครับเราก็จะเจออยู่ที่ซ้ายมือพอดีนะครับ ในส่วนของวิสาหกิจของเรานะครับเราทำร่วมกับกรมแพทย์ทางเลือกนะครับเราปลูกเพื่อกรมแพทย์แล้วก็ปลูกปลูกเพื่อใช้ในทางการแพทย์นะครับช่อดอกทั้งหมดนะครับช่อดอกทั้งหมดของเรา เราส่งให้กับกรมแพทย์ทั้งหมดแต่ในส่วนของรากใบกิ่งก้านนะครับและส่วนประกอบของน้ำต้มอันนี้เนี่ยเราเอานำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งซึ่งมันทำแปรรูปทำผลิตภัณฑ์ ใช้ในชุมชนแล้วก็ส่งออกไปขายตามทั่วๆไปฟาร์มของเราปลูกแบบออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ถ้าเราสังเกตได้ในความเป็นออร์แกนิกเราเดินมาเนี่ยเราสามารถหยิบใบเด็ดขึ้นมากินได้เลยเพราะว่าท้ายสุดเราไม่มีสารเคมีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติเด่นๆของกัญชานั้นกัญชานะครับ เอ่อจะแบ่งเป็นกัญชาเนี่ยจะมีสารองค์ประกอบของสารสองชนิดคือ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี ครับในส่วนของ ที เอช ซี เนี่ยกัญชาเนี่ยจะมี ที เอช ซี สูงกว่า ซี บี ดี ที เอช ซี ช่วยอะไร ที เอช ซี ช่วยในการรักษาครับรักษามะเร็งรักษาโรคพาร์กินสันรักษาอาการข้างเคียงของการ นอนไม่หลับอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มีอีกสี่สิบโรคที่ใช้กัญชาสามารถรักษาได้อันนี้ครับคือประโยชน์ของกัญชาโดยตรง ซึ่งปัจจุบันมีงานวิจัยรับรองมาแล้วว่ากัญชาสามารถรักษาโรค ได้มากครับรวมถึงการจัดการเรื่องของการอักเสบของของร่างกายคนเราอันนี้กัญชาก็สามารถทำได้ดีครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดถามว่าทำไม ทำไมถึงเพิ่งมีการ มุ่งเน้นหรือส่งเสริมการปลูกเพราะมองว่ากัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจก็เนื่องจากพอ มีการศึกษาเพิ่มเติมใช่ไหมฮะมีงานวิจัยจากเมืองนอกเข้ามายอมรองรับ รวมถึงการเปิดกว้างการเปิดใจของผู้ออกกฎหมายของคนไทยครับเมื่อการเปิดใจมีการยอมรับมากขึ้นย่อมส่งผลให้มีการนำมาใช้ในรูปแบบของแพทย์ทางเลือกนี่แหละครับมันเลยเป็นที่มาของว่าเราใช้กัญชาเพื่ออะไรก็เพื่อรักษาเพื่อเป็นตัวช่วยตัวหนึ่ง ที่ช่วยในการรักษาให้กับผู้ที่ใช้ยา ยาแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้แล้วหรือที่ไม่เหมาะกับการใช้ยาปฏิชีวนะต่อไปแล้วอย่างเงี้ยครับในวิสาหกิจของเรานะครับวัตถุประสงค์เดิมตั้งต้นของเราเลยเนี่ย เรา ให้คำจำกัดว่าเรา คืนประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่พูดถึงหมายความว่าอะไร คือผลผลิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าชาวบ้านหาดเล็ก ต้องได้ก่อน หนึ่งคือได้ในส่วนได้ประโยชน์ได้ใบได้ทุกอย่าง ถึงแม้ไม่ต้องปลูกเองเราก็คืนกลับไปให้สองคือสร้างรายได้ สร้างรายได้ได้ยังไงหนึ่ง การเก็บใบ การตัดใบ การตัดกิ่งก้านพวกนี้ เราจะเน้นจ้างแรงงานในพื้นที่เป็นหลัก เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้สำหรับคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้มีอาชีพ หรือ เอ่อว่างจากการทำงานหลักของตัวเองก็เป็นอาชีพเสริมได้ครับผม เราอยากให้พื้นที่หาดเล็กเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวในเชิงของทางการแพทย์ด้วย เพราะว่าถ้าคนจะมาหาดเล็ก ต้องย้ำก่อนว่าถ้าคนจะมาหาดเล็กต้องตั้งใจมา แต่ถ้าเกิดมาเพียงเพื่อพักผ่อน มันอาจจะไม่ได้มากันอยู่สม่ำเสมอ แต่ถ้าเกิดเราพัฒนาเป็นในเชิง การมาพักผ่อนแล้วก็มารักษาตัวด้วย เราเชื่อว่าเศรษฐกิจในพื้นที่จะดีขึ้น แล้วจะมาเพื่อรักษาตัวยังไงหนึ่งเรามองว่า พื้นที่ของเรามีอะไรดี เรามีอาหารดีสองอากาศดี ถ้าเกิดเรามี หมอที่ดี คือเราตั้งใจว่าเราจะเปิดคลินิกกัญชา เพื่อจะไว้คอยรักษาผู้ที่ต้องการใช้แพทย์ทางเลือกในระยะยาว อ่าแล้วเมื่อเรามีหมอที่ดี และท้ายที่สุดเรามียาที่ดี ซึ่งเราการันตีว่าเราปลูกเอง ครับ วัตถุดิบที่ดี แล้วไปทำยา ที่ดีได้เนี่ย ผมเชื่อว่าเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างพร้อมเนี่ย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนป่วย ผมก็เลยเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งเราสามารถทำตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับ ในส่วนของการการรักษาครับ ย่อมจะเกิดผลดีกับคนป่วยแน่นอนครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นการพัฒนาต่อยอดก็คืออาจจะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นได้ ครับผมในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ตอนนี้ส่วนผลิตภัณฑ์เราเริ่มเนื่องจากเราปลูกขอบแรกใช่ไหมฮะก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ตามมาอย่างในส่วนของชา ชากัญชาของเรานะครับ ผลิตจากใบกัญชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมเป็นใบกัญชาออร์แกนิก มี ที เอช ซี สูง ค่อนข้างไปในทางที่สูงมาก ช่วยในการรักษาโรคได้เป็นอย่างดีนะครับ และท้ายที่สุดที่สำคัญที่ค่อนข้างจะต่างจากที่อื่นคือของเรามี อย.ซึ่งมีหมายเลข อย.ชัดเจน ฉะนั้นรับประกันได้เลยว่าคนที่ได้ทานไปย่อมปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น ยาดม ยาอม ยาหม่องครับผม รวมถึงพิมเสน พวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์รองลงมาที่ทำโดยในพื้นที่แล้วก็ใช้เป็นขึ้นทะเบียน โอท็อป ฝากติดตามในส่วนของของช่องทางนะครับ ในส่วนของ Facebook Eat Cannabis นะครับ วิสาหกิจชุมชนพืชสมุนไพรหาดเล็ก รวมถึง ไลน์ แอด Eat Cannabis ด้วยครับ ใครมีปัญหาสนใจปรึกษาติดต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของช่องทางครับ เรายินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องสำหรับทั้งมือใหม่ แล้วก็ผู้ที่สนใจเราพร้อมให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับ